เดินสายแฟชั่นเยอะเนาะ
ก็จะมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนที่เห็นกันมาค่ะอืม
อย่างนี้เราก็ต้องคอยอัปเดตเทรนด์ว่าแบบ
ใช่ค่ะก็คือเหมือนพอเราได้เข้ามาอยู่ในวงแล้วเราก็ต้องแบบอัปเดตนะเราก็ต้องรู้ว่าเออ เทรนด์ของปีนี้เป็นยังไงมายังไงอะไรอย่างนี้ค่ะแต่ว่าที่เราจะรู้เยอะที่สุดก็คือแบรนด์ของเราไงก็คือ Fendi ค่ะ อืม
แบรนด์
ก็เดี๋ยวจะไปอีกน่าจะประมาณเดือน9ค่ะอืม
เวลาจะเลือกชุดมันยากไหมเบลกว่าจะแบบบอกได้แต่ละงานอะไรเงี้ย
คือมันก็ต้องดูว่าคือเราตกลงกับทางแบรนด์ด้วยว่ามองเห็นว่าชุดไหนเหมาะสมกับเราในงานไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบรนด์จะช่วยเราเลือกด้วยประมาณหนึ่งช่วยแบบ match ชุดให้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะอืม
ถูกงานแม่แล้วก็ หลายคนก็แซวเพราะบอกว่า มันดูคันๆกับชุด
โอ๊ยไม่มันเป็นแบบเหมือน complete look ของลุครันเวย์ค่ะ คือไม่งั้นเดี๋ยวใช่ๆไม่งั้นเดี๋ยวมันอาจจะดูเบาไป
ลุครันเวย์
ก็เลยแบบมีถุงมือด้วยอืม
ออกงานวันนี้ได้เจอพี่แอนด้วยเมื่อกี้
ใช่ค่ะนั่งข้างกัน
เป็นยังไงสะกิดปากไหมคะพร้อมแล้ว
<laughs> ไม่ค่ะก็คือคุยกันว่าแบบเอออะไรก็ไม่รู้เนาะคราวที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
คุยกันถึงเรื่องนี้เลยวันนี้ครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วพี่แอนว่ายังไงบ้างพอเราชวนคุยเรื่องนี้ขึ้นมา
ก็พี่แอนก็ไม่ว่าไงพี่แอนบอกเออมันก็จบไปแล้วแหละอย่างงี้ค่ะ
วันนี้ก็เลยมี moment ซะเลย
มี moment นั่งข้างกันค่ะ
โมเมนต์ ได้คุยกันเยอะอยู่นะ
ใช่ใช
ตั้งแต่เดินเข้างานตั้งแต่
่ ค่ะอืม
ภาพคู่มีไหมภาพคู่จะได้ถ่ายภาพคู่อะไรกันไหมคะ
เอ่มได้ถ่ายเป็นแบบเซลฟี่3คนมีเจมส์จิด้วยค่ะ
พี่ไม่มีประกอบข่าวประเด็น
<laughs>
เฮ้ยเบลรีบลง
โอ้ โอ้ย
ลงเผื่อลงให้หน่อย
โอเค
เอออันนี้เบ
เออ
คือหลายคนก็เลยบอกว่าภาพนี้ก็คือจะชัดเจนแล้วว่ามันไม่ได้มีอะไรในกอไผ่
ล
ใช่ไม่มีอะไรเลยค่ะแล้วพี่แอนก็ถามว่าเออละครจะเปิดเมื่อไหร่อะไรอย่างงี้ค่ะก็บอก
จดคิว
เนี่ย
หรือยัง
คือเขา
ไม่ทราบค่ะ
ใช่เพราะว่าคือก็นั่งกันครบเลยผู้จัดแล้วก็พระเอกนางเอกก็นั่ง
เออ
อ่าใช่ใช่
มันพร้อมมันดูพร้อม
จริงๆจริง
เป็นแพ็คเลยเนาะ
จริงๆเบลอยากจะกลับมาเพราะว่ามันดูพร้อมทุกอย่างเลยผู้จัดก็มีแล้วพระเอกก็มีแล้วก็มีการมาคืนกลับมาที่มีโอกาสอยากจะ
เออ
ก็คือเดี๋ยวเบลกำลังจะเปิดกล้องละครกับเจมส์จิค่ะใช่ซึ่งถ้าเดี๋ยวจบเรื่องเนี้ยก็เดี๋ยวที่ช่องน่าจะวางแผนไว้ว่าจะไปลงเรื่องไหนอืม
จิตของรอเลยไหมหรือว่ายังไงการกลับมาพบกันครั้งนี้
จิกหมอน
จิกหมอนไหมเหรอก็ เออรอลุ้นละกันแต่ว่าได้ขำแน่นอนนะคะ
เออ
เป็น comedy เหรอ
อ๋อ
comedy ค่ะ
กลับมาขายขำร่วมกัน
ขายขำ
เออ
<laughs> เรามันขายขำอยู่แล้ว
เออ
ใช่ค่ะกับเจมส์ ใช่ใช่ค่ะ
แต่จริงๆเบลล่าไม่ได้พัก comedy มานานเหมือนกันเนาะแบบว่า ได้แต่ดราม่ามาเยอะอะไรอย่างเงี้ยตื่นเต้นกับ
อ๋อก็มีพรหมลิขิตแหละก่อนหน้าเนี้ยค่ะอืมก็ชอบอยู่แล้วใช
อ่า
เคมีการกลับมาเจอกันมันเป็นยังไงบ้างมันแตกต่างจากวันแรกไหระวังอ่ะ
่
เออใช่
<laughs> มันต้องต่างอยู่แล้วอันนั้นมันเป็นแบบเด็กน้อยหอยสังมากแต่ว่าตอนนี้เราคือมันเจนแล้ว
เออ เป็นเจ๊ในวงการ
<laughs> เราก็จะมาปะทะคารมกัน
เออ
เจ๊มันก็เป็นเฮียไง
อ๋อใช่ค่ะ
แสดงว่าทันกันแน่นอน
<laughs> น่าจะแน่นอนอยู่เพราะว่าเออเหมือนเขาก็เล่นเป็นคนปากจัดเราก็เล่นเป็นคนปากไว เออประมาณนั้น
ซึ่งแบบรับรองว่า
ใช่น่าจะสนุกแน่นอนนะคะ
ก็คือฉันไม่เป็นเหยื่อเธอต่อไปแล้ว
อะไรนะ
ฉันไม่เป็นเหยื่อเธอต่อไปแล้ว
ไม่เป็นเหยื่อ
เราจะไม่โดนเขากดขี่เหมือนที่ผ่านมา
เออ
ไม่มีหรอกเออเราจะสามัคคีปรองดองกันบ้าง
อ๋อโอเค
อ่ะถามอีกเรื่องหนึ่งไปพาคุณแม่ไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุ
<laughs> ใช่ค่ะไปมาเมื่อวันก่อนอิ่มอกอิ่มใจมากเพราะว่าคือ
เออ ค่ะ
ได้ทราบข่าวตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าจะมีอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอกลับจากต่างประเทศปุ๊บว่างปุ๊บก็รีบชวนคุณแม่ไปคุณแม่ไปก่อนละหนึ่งวัน
จ้ะ เออ
แล้วก็เบลไปแล้วคุณแม่ก็ไปด้วยอีกหนึ่งวันเลย
อันนี้บังเอิญคิวว่างหรือเคลียร์คิวเพื่อไปเลย
เอิมก็คิวว่างด้วยแล้วก็เป็นความตั้งใจอยู่แล้วด้วยค่ะคือยังไงก็จะต้องหาเวลาไปให้ได้แน่นอนว่าแบบครั้งหนึ่งในชีวิตอะ
จริงๆเรารู้สึกว่ามันแบบต้องไปยังไงแบบว่าทำไมต้องไปให้ได้ความตั้งใจ
คือเป็นพระบรมสารีริกธาตุที่เขาว่ากันว่าเป็นแบบเป็นชิ้นส่วนของพระพุทธเจ้าจริงๆอย่างเงี้ยค่ะก็
ค่ะ
มันเหมือนรู้สึกว่าได้เข้าไปใกล้ชิดท่านแบบมากที่สุด
ค่ะสายบุญอย่างเราก็คือต้องไปอยู่แล้ว
ต้องไปเช็คอิน
อ่า
ก็เห็นเขาบอกว่าข้างนอกต่อแถวร้อนแต่พอเข้าไปอยู่ตรงนั้นแล้วรู้สึกว่าไม่มีความร้อน
ยัง รู้สึกเย็น
เย็นเย็นนะคะเย็นนะคะเบลไปประมาณ5 โมง5 โมงนิดๆอะไรอย่างเงี้ยคนเยอะมากแต่ว่าคือไม่ร้อนเลยแล้วก็รู้สึกแม้แต่คนจะเยอะแต่ว่าก็รู้สึกสงบใจ
ค่ะคุณแม่ก็ไปสองรอบเลย
อืม ไปสองรอบค่ะ
สาธุด้วยค่ะ
ค่ะ
เอา
ค่ะ
มันจบด้วยประเด็น
ประเด็นพระ
พระพุทธพระธรรม
แล้วคือ ไม่ก็แบบ
ไม่ได้ทำไม
มีบนเลยเบล
เอก็มีนะ
เบลจะเอาแป๊บนึงค่ะหนึ่งสองสาม
อ่ะเบลกล้องพี่จ้ะอ่ะฝนมองแล้วค่ะคุยอยู่แล้วไม่ถ่าย โชว์หน่อย